เก้านาฬิกากรุงเทพโพลมหาวิทยาลัยกรุงเทพเผยผลสำรวจเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครทั้งประเด็นนโยบายผู้สมัครทั้งประเด็นการเข้าถึงประชาชนและคะแนนนิยมผลปรากฏว่าพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญนำมาเป็นอันดับหนึ่ง เก้านาฬิกาสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษอนุมัติร่างกฎหมายอนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกันแต่งงานได้ระหว่างแปรยติรอบสองเมื่อวานทำให้เกิดเสียงไม่พอใจในพรรครัฐบาลอย่างกว้างขวางแต่ยังต้องมีการแปรยติรอบที่สามและลงมติในวุฒิสภาจึงจะบังคับใช้เป็นกฎหมาย เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกรมสอบสวนคดีพิเศษเตรียมเชิญสามอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีมาชี้แจงกรณีโครงการก่อสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่ง สิบนาฬิกาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.มีมติอายัดโฉนดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนื้อที่สองงานห้าสิบตารางวามูลค่าสิบล้านแปดแสนบาทซึ่งใช้เป็นสถานที่สำหรับเปิดบ่อนเล่นการพนันหรือบ่อนเตาปูน สิบสองนาฬิกาตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หลังปิดซื้อขายภาคเช้าวันนี้สืบเนื่องจากนายมาซากิ ชิรากาวะผู้ว่าการธนาคารกลางประกาศจะลาออก สิบเก้า มีนาคมขณะที่รัฐบาลเผยต้องการผู้ว่าการคนใหม่ที่พร้อมสนองนโยบายผ่อนปลนด้านการเงิน